ยุคนี้ต้องยอมรับนะครับผู้ชมครับยุคที่ออนไลน์เข้าถึงผู้คนได้ง่ายการขายสินค้าต่างๆแบรนด์ดังต่างๆก็จะต้องเปิดเชิงรุกด้านการตลาด ที่มาของไวรัลตอนนี้ครับที่หลายคนยังงงเหมือนกันอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าอะไรขึ้นคือคุณคนธรรมดาเนี่ยฮอตมากนะครับแบรนด์ต่างๆเอาไปทำคนธรรมดาคนธรรมดาจนหลายเพจแล้วก็แบรนด์ดังๆต่างๆเนี่ยผุดทำตามกันหมดนะครับหากเราเข้าไปในโซเชียลในตอนนี้เนี่ยนะครับไถฟีดข่าวต่างๆเนี่ยก็จะเจอกับรูปภาพคล้ายเอกสารแจ้งการประกาศชี้แจงใดๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นมาจากผลกระแสไวรัลถึงคุณคนธรรมดานะครับซึ่งมันมีรูปแบบการขึ้นหัวข้อในเรื่องที่คล้ายกันแต่เนื้อหาเนี่ยมันคือการให้กำลังใจเป็นคอนเทนต์การให้กำลังใจกันนะครับคมๆคล้ายคลึงกับปรัชญาชีวิตเล็กๆน้อยๆ โดยแต่ละเพจเนี่ยแล้วก็องค์กรเนี่ยดังๆเนี่ยหลายคนเนี่ยหลายองค์กรเนี่ยเขาก็จะร่วมกระแสนี้กันอย่างต่อเนื่องครับในตอนนี้ซึ่งรวมไปถึงเพจองค์กรรัฐด้วยเองก็โหนกระแสนี้เข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งที่มาของกระแสไวรัลนี้เนี่ยเริ่มมาจากแบรนด์ห่านคู่ครับเสื้อนะครับเขาออกมาโฆษณาผ่าน Facebook ส่งสารถึงคนธรรมดาครับเชื่อว่าในความธรรมดาเนี่ยทุกคนได้ดีในแบบตัวเองโดยเป็นข้อความนะครับบอกว่าถึงคุณคนธรรมดาเรารู้ว่าคุณเหนื่อยกับการใช้ชีวิตในฐานะคนธรรมดาที่ไม่โดดเด่นหรือพิเศษแบบคนอื่นๆ ถึงแม้จะตั้งใจใช้ชีวิตแค่ไหนชีวิตก็อาจจะสู้กลับอยู่เสมอ ห่านคู่อยากบอกว่าถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยเราจะเป็นความสบายใจให้กับคุณอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาธรรมดาของชีวิต เราอยู่ง่ายอยู่ทนไม่ต้องดูแลมากมายและจะคอยเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถเป็นตัวเองได้เสมอ ขอเพียงแค่คุณอย่ารู้สึกผิดกับการเป็นคนธรรมดาก็พอ เพราะเราเชื่อว่าในความธรรมดาคุณได้ทำมาดีในแบบของตัวเองแล้ว นี่ภายหลังจากที่โฆษณาดังกล่าวเผยแพร่ออกไปกลายเป็นไวรัลทั้งโลกออนไลน์นะครับหลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ในเพจขณะที่บางคนเนี่ยก็นำไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์กันต่อ เข้ากันกับกระแสความคิดหนึ่งในโลกออนไลน์ครับที่มีความเห็นว่าความธรรมดาก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดและเป็นเรื่องที่ใครก็เป็นได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วย หรือว่าเหนื่อยในการพยายามจะหาความเก่งของตัวเองเพื่อจะประสบความสำเร็จ ในช่วงเวลาที่หลายคนเนี่ยต้องการการผลักดันให้ทุกคนเก่งด้วยความคิดที่ว่าคนเก่งเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จซึ่งมักเป็นเรื่องที่เหล่าบรรดานักสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยมักจะปลุกใจผู้คนอยู่เสมอครับ ทำให้โฆษณาดังกล่าวเนี่ยได้รับผลตอบรับเป็นอย่างมากในทางบวกมีคนเข้าไปคอมเมนต์สนับสนุนความธรรมดารวมถึงเสื้อยืดธรรมดาของแบรนด์ก็ไม่น้อย มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากกลายเป็นไวรัล กระทั่งเวลาต่อมาครับอีกแบรนด์หนึ่งก็ไม่น้อยหน้านันยางครับก็เผยแพร่ผ่านทางเพจ Facebook ส่งสารถึงแบรนด์ห่านคู่เหมือนกันถึงห่านคู่เสื้อยืดธรรมดาขอบคุณที่เข้าใจคนธรรมดาเราเคยเหนื่อยกับการตอบคำถามว่าเราเนี่ยมีอะไรพิเศษจุดเด่นเป็นยังไงเพราะเราก็เป็นรองเท้าธรรมดาไม่หวือหวาไม่ทันสมัยไม่พิเศษขอบคุณที่ให้กำลังใจคนที่ไม่มีตัวตนคนที่นั่งดูเพื่อนซ้อมดนตรีตัวสำรองที่ไม่เคยได้ลงในตัวประกอบในละครเวที คนคุมบูธร้างๆในงานโรงเรียนคนที่ไม่มีอะไรก็บ่นลงในโลกโซเชียล เมื่อดอกไม้ยังบานไม่พร้อมกันชีวิตคนเราก็ต้องใช้เวลาเติบโตไม่เท่ากันธรรมดาไม่เห็นเป็นไรเลยนันยางรองเท้าธรรมดานี่และด้วยเหตุผลนี้นะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งสารตอบกลับถึงห่านคู่ที่จุดกระแสดังกล่าวพร้อมทั้งหลายแบรนด์เนี่ยยังใช้โอกาสนี้ในการสร้างส่งสารไปถึงผู้บริโภคและก็กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์อีกด้วย ในทางหนึ่งเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสทางการค้าก็ไม่ผิดครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นการสารเหมือนการให้กำลังใจกันนะครับในสังคมทุกวันนี้ มันมีเรื่องเลวร้ายเรื่องที่ฉาวเกิดขึ้นเยอะนะครับผู้คนก็ต้องการกำลังใจในสิ่งที่เป็นเชิงบวกมากนะครับซึ่งเสื้อยืดตาห่านคู่เนี่ยเขาเป็นคนผุดมานะครับขณะนี้หลายแบรนด์พลึบเลยครับทำตาม กลยุทธ์การตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับในยุคนี้ข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ